สวัสดีค่ะ พบกับอภิสรา เหลาเจษฎากับรายการ Hua Seng Heng News Update ในวันที่ 30 เมษายน 2564 ค่ะ วันนี้ราคาทองคำ Spot ปรับตัวลงในช่วงเช้า ซึ่งปรับตัวลงต่อเนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมา จากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเพิ่มขึ้นตามข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาอย่างแข็งแกร่ง แม้ว่าตัวเลข GDP ไตรมาส 1 ของสหรัฐจะขยายตัว 6.4% ซึ่งน้อยกว่าตัวเลขที่คาดการไว้ที่ 6.8% แต่ตัวเลข GDP ไตรมาส 1 ยังคงมีการขยายตัวสูงเป็นอันดับที่ 2 นับตั้งแต่ไตรมาส 3 ปี 2546 และตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์เป็นตัวเลขระดับต่ำสุดนับตั้งแต่การเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในสหรัฐเมื่อเดือนมีนาคม 2563 รวมถึงข้อเสนอด้านค่าใช้จ่ายหลายล้านล้านดอลลาร์ของประธานาธิบดีโจไบเดนที่มีผลต่อการเร่งตัวของการเติบโตทางเศรษฐกิจสหรัฐในไตรมาสแรก ในขณะที่ช่วงบ่ายราคาทองคำเริ่มมีแรงซื้อเข้ามาทำให้ราคาทองคำ Spot เพิ่มได้มีการฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อย ส่วนสำหรับคืนนี้สหรัฐมีการประกาศดัชนีราคา PCE พื้นฐานเดือนเมษายน ตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 0.3% หลังจากที่เดือนมีนาคมเพิ่มขึ้น 0.1% ดัชนี PMI เขตชิคาโกเดือนเมษายน ตลาดคาดจะลดลงสู่ระดับ 65.4 จากระดับ 66.3 ในเดือนมีนาคม ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนเมษายนของมหาลัยมิชิแกน ตลาดคาดจะเพิ่มขึ้นเป็น 87.3 จากระดับ 86.5 ในเดือนมีนาคม ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่ามีการฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อย อย่างไรก็ตามราคาทองคำหากมีการดีดตัวขึ้นก็ให้เน้นขายทำกำไรบริเวณแนวต้าน 1,780 ถึง 1,785 ดอลลาร์ เนื่องจากในระยะสั้นคาดว่าราคาทองคำมีสัญญาณที่ปรับตัวลง ทั้งนี้ทองคำมีแนวรับบริเวณ 1,755 ถึง 1,760 ดอลลาร์ ในขณะที่สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีแนวโน้มแข็งค่า ส่วนค่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบไม่กว้างมากนัก และทองคำแท่งในประเทศมีแนวรับ 26,000 บาท และแนวต้าน 26,300 บาท และวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของอภิสราแล้วนะคะ สามารถติดตาม Hua Seng Heng News Update ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ